ไม่ได้นะไม่ได้นะ
ดาวรถราชการกรมนเปรตกรมนร้อยเอกธรรมนัสผมกระทบไหลมาแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ราคาคุยเป็นล้านการกระทำซ้ำจะนึง
บางอยากขอตรวจเลยผู้เสียหายเข้ามาครับ อยากแรงเลยมั้ง
คุณแม่ไม่มันเวลาเลย ไปเลยได้ถึงตุ๊ก
ก็ดีครับ
สมมติเวรแล้วต้องถามเวร
ตั้งแต่เป็นเจ้าของคดีเลยครับ
ไม่ไอ้ก็เข้าไปก่อนนะ
โดนบาเลยตกตะไน ที่ตั้งหมู่บ้าน
ขึ้นที่ไม่เลย ไม่ผมก็ตกไปไม่เดี๋ยว
เป็นไงบ้างจับผู้ต้องหาได้แล้วครับ
ก็ มาที่สภ.โขงนะครับมาที่สภ.โขงแล้วก็ ทางเจ้าหน้าที่แหละ ทางเจ้าหน้าที่เขาโทรมาบอกว่า จับตัวได้แล้วอยู่ที่ กรุงเทพนะครับแล้วก็นั่งเครื่องมาแล้วก็ <coughs> มาเจอ ยังมันอยู่ไม่หาย ครับโมโหนะครับรถเราคันหนึ่งของน้องก็อีก2คันแล้วของคนอื่นอีกหลายคัน นะครับรถราคาเป็นล้านรวมๆแล้วนะครับบอกเราว่า เช่ารถ ให้วันละ 1,000 นะครับแต่สุดท้ายไม่ได้อะไรเลยนะครับเงินก็ไม่ได้ ทำสัญญาเรียบร้อย นะครับสัญญาเช่า
ครับ
แต่เอารถเราไปจำนำวันละบอกเราว่าวันละ 1,000 บาทจ่ายเป็นรายอาทิตย์อาทิตย์ละ1ครั้งนะครับบอกเราว่าจ่ายเป็นรายอาทิตย์อาทิตย์ละ1ครั้ง นะครับแต่สุดท้ายไม่ได้เลยแล้วก็เอารถเราไปจำนำ นะครับซึ่งทำมาหลายคันนะครับไม่ใช่ว่าคันเดียวถ่ายรูปบอกเราว่ารู้จักกับรัฐมนตรีคนนั้นคนนี้รู้จักกับท่านประวิตรบอกเรานะครับ บอกว่ารู้จักกับท่านประวิตรด้วยแล้วก็ยืนกระทบไหล่มาแล้วระดับผู้ว่าถ่ายรูปยืนหลังผมคุยกับเราอย่างนี้
ครับ
นะครับ แต่สุดท้ายเอารถเราไปจำนำบอกว่าใช้ในรัฐราชการรับแล้วผมถามว่ารับอะไรทำไมถึงบอกไม่ได้รับขนาดนั้นเลยเหรอ บอกไม่ได้แล้วรถจอดไหนอะบังรถจอดอยู่ในศูนย์ราชการศูนย์ราชการที่ไหนมีเป็นร้อยเป็นพันทั่วประเทศราชการศูนย์ราชการศูนย์ราชการที่ไหนก็บอกไม่ได้นะครับผมก็เอะใจแล้วแต่ว่าเราว่าเพราะว่าตอนแรกกันวันที่ว่าให้รถอะวันนั้น50-50นะครับก็เอะใจแล้วแต่ว่าก็ลองดูสักตั้งหนึ่งนะครับก็คิดว่าคงไม่น่าจะออกรูปแบบนี้
ก็เห็น เซ็นสัญญาอะไรเรียบร้อย
ครับ
ส่วนใหญ่3จังหวัดใช่ไหมพี่
มาจาก3
จังหวัดเลยใช่ไหม
แล้วได้ข่าวคนนี้ไปร้องกองปราบนะ
คนไหนพี่
นี่คนนี้
ไปร้องของป่าไหม
ก็สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง
เดี๋ยวเพชรแป๊บเดียวเพชร
ครับ
เดี๋ยว
ไปจำนำแล้วก็มันไถมา
อ๋อ
ไปจำนำที่คลองแห
ครับ
ก็นี่แหละเรื่องผมลอย
<laughs>